เอามาเพื่อที่จะขายเอาเข้าผ้าดีมากสวยมากแล้วก็ ซื้อไปใส่แล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ ตัวละสามร้อยบาทนะคะใครจะร่วมบุญก็ติดต่อได้เลยนะคะ ข้างเวทีจะเอาไซส์ไหนลายไหนจัดไปนะแต่ตอนนี้จะให้น้องลูกนกเพราะว่าเดี๋ยวนี่นะคะมีหลายลายมากนะคะ ตัวละสามร้อยบาท อุ้ยเอาสิบตัวสาธุอนุโมทนาบุญ
บอส บอสเอาสิบตัว
เอาเลยสาธุบอสบอสของ
อันนี้อันนี้บอสนะคะเจ้าของค่ายลูกนกสุภาพรนะคะบอสนะ
นะคะนี่ขอเสียงปรบมือให้กับ
ขอเสียงปรบมือให้กับบอสหน่อยค่ะอ่ะบอสซื้อ
น่ารักมากนะคะ เป็นคนที่ไม่ทิ้งลูกนกนะคะ ถึงวันนี้ก็เอา
อะไรนะบอส แจกเลยเหรอ
ฮะ สิบตัวเอาแจกด้วย เอาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดแจกเนี่ยมันไม่พอ
เออต้องทำไงพี่
ผมอยากจะดูว่าใครเต้นสวยครับผม
อ่ะ
เพลงถ้าเกิดเพลงขึ้นใครเต้นสวยผมแจก และถ้าเกิดว่าสวยไม่สวยอย่างเดียวนะครับ
ทำไม
ต้องมีท่าพิเศษมาหนึ่งท่า
อ่ะอย่างนี้เพลงนี้เป็นเพลงงึดใจนะ ซึ่งบอสของคุณลูกนกทำให้เป็นเพลงใหม่ของน้องลูกนก เราจะให้น้องลูกนกร้อง แล้วใครที่เต้นประทับใจ บอสบอกว่าเอาเสื้อไปเลย มีสิบตัวนะคะร่วมทำบุญมาแล้ว สามพัน บาท อนุโมทนาบุญกับบอสด้วยขอให้เฮงรวยแข็งแรงอะไรก็ทำอะไรก็ให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวยนะคะบอสน่ารักอย่างนี้ตลอดไปด้วยนะคะ เฮ้ยสิบตัว